ไปโซเราสิเพียกออกจากเวียกเราได้
แม่นบ่หมดบ่แล้ว
จาก ครับ โอ้สุดยอดเลยครับคือ มันเป็นสิ่งการันตีอย่างหนึ่งว่า ไอ้ลูกค้าที่มาจะได้กินของสดใหม่นะเพราะเขาเบิด
แม่นสดใหม่
เที่ยงเบิดแล้วแม่
ซุมื้อ
ลูกค้าเขามาเอาของหมดแล้วครับของหมดแล้วครับป๊าบจะดีใจแห้ง
มื้อนี้มียูทูบเบอร์มาหานะครับ คือบ่าวบอยซอยทีนะครับผมเพิ่นให้เกียรติมาลาดยโสซิ่งนะครับผมนะไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดหยังกินกับข้าวไปแล้วโต๊ะใหญ่ครับผมเพิ่นเหลืออยากอีกโต๊ะน้อยครับผมไปหาเราไป ย่างไป เกียดย่างมากๆ ครับท่านผู้ชมเนี่ยครับ ยูทูบเบอร์ครับผมบ่าวบอยซอยทีไม่มีโอกาสมาเยี่ยมลานลาบยโสซิ่งนะครับผม
สวัสดีครับ ครับ
ให้เกียรติอย่างมากเมื่อนี้มาทีมงานบักใหญ่เลยอันนี้ไปแล้วส่วนหนึ่งเหลืออีกส่วนหนึ่งเพิ่นนั่งเล่นนะครับผม
ครับ
นั่งกินไปเรื่อยเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับ
ผมก็ดีใจกันมีโอกาสได้มาไอ้เพิ่นก็เป็นโอ้อินฟลูเอนเซอร์ดังมากใน TikTok ใน Facebook YouTube โอ้ผมก็ติดตามเราดิ
ผมก็ว่าบ่ค่อยเก่งมาได้ดอก
ติดตาม <laughs> สุดยอดเลยครับเขามานี่ปันให้ก็เขาไปต่อแถวเอาพระเครื่องที่กำลังดังๆเดี๋ยวนี้แม่รถแทบสิมีมองจอดเลยครับญาติเป็นจอดได้ไปยืนเฝ้าเอามองจอด สุดยอดเลยครับเขามาโต๊ะก็เต็มเบิดลูกค้าได้ต่อคิวนั่งกินเบิ
นี่แหละบรรยากาศกับประมาณนี้แหละครับก็เรื่อยๆ
ด ครับ
เปิดปุ๊บสาวเดียวโตจุดเลย
โอ้เป็นภาพที่แบบว่า น่าประทับใจน่าชื่นใจสำหรับคนอีสานบ้านนอกต้องมาหากินนะครับเนาะสุดยอดอีหลีสุดยอดอีหลีครับ
แม่นครับผม สู้ชีวิตกันนะ
ยกให้เราเป็นครูบาอาจารย์เลยเด้อครับร้อยเบิ่งคลิปเราเรื่อยดิครับผม <laughs> สุดยอดอีหลีสุดยอดอีหลี มี character มี
ร้อยคือกันล่ะคือกันกับเบิ่งกันนะแค่ประสบการณ์แค่เมนูไป
ครับผม
เนาะลาบก้อยซอยแซ่กับบ่มีหยังเนาะครับนายเนาะแต่ว่าบ่ล่ะ
แม่นครับ
เบิดงัวตัวนึงอาจจะสิดัดแปลงเป็นเมนูได้แหละ
<laughs> พริกแพงไปเฮ็ดอันนั้นใส่อันนี้อันนี้ใส่อันนั้นครับ
พริก แม่นอีหลีพริกแพงมากๆเลยจักสิเอาเมนูใดเนาะมื้อนี้เนาะเฮ็ดคลิปใดเนาะมื้อนี้เนาะคิดแล้วคิดอีกก็เด้
ครับ ครับผม โอ้แต่ว่าลูกค้าที่มาเนาะไอ้เนาะร้านไอ้ผมสังเกตเบิ่งโอ้มี ทุกรูปแบบเลยมีทุกสาขาอาชีพแม่นครับ
ทุกระดับ แม่นครับมาได้ทุกรูปแบบ
สุดยอดอีหลี
แบบบ่เกี่ยงระดับใดกินได้เป็นหมดลาบก้อยซอยแซ่ซอยจุมาได้หมด
ครับ เมื่อนี้ก็นัดไอ้เราไว้ตั้ง8
ยัง
โมงหมดแล้วครับสิมากินข้าวง่ายว่าซั่นว่า
ของง่ายที่
แต่ว่าเมื่อคืนไปสอดแจ้งมาก็เลยมาฮอด
นั่นซะแล้ว
บุละเกือบเที่ยงครับหาหม่องนั่งเดี๋ยวบ่มีครับ <laughs> สุดยอดเลย โอ้ คักอีหลีคักอีหลีครับเมนูก็ยอมรับครับว่าแซ่บแซ่บอีหลีครับแซ่บผู้แนว
ไอ้อีหลี
เสื้อไผ่มากๆเลยโอ้เป็นย่างก็ยังไม่ได้แนวพลอยๆไหมครับ
ไอ้แล้วมาเสื้อไผ่ผมที่แหละ เงียแตกเลย
<laughs> สุดยอดสุดยอดครับนี่ไปแล้วบางส่วนเนาะไปเราหลายเติบไปเราหลายเติบครับผม
ไปแล้วบางส่วนทีมงานไปแล้วไปเครื่องนึงแล้ว ที่เหลือเพิ่นนั่งเหรียญนั่งหัวกินบรรยากาศหน่อยนึง
ครับ นั่งขาเรามานั่งกินน้ำครับท่านผู้ชมสัวเราสิเพียกออกจากเวียกเราได้
แม่นบ่หมดบ่แล้ว
จาก ครับ โอ้สุดยอดเลยครับคือ มันเป็นสิ่งการันตีอย่างหนึ่งว่า ไอ้ลูกค้าที่มาจะได้กินของสดใหม่นะเพราะเขาเบิด
แม่นสดใหม่
เที่ยงเบิดแล้วแม่
ซุมื้อ
ลูกค้าเขามาเอาของหมดแล้วครับของหมดแล้วครับป๊าบจะดีใจแห้ง สุดยอดดี
อาหารอีสานเฮาลาบก้อยซอยแซ่บสุดยอดเลยเนาะ
ครับครับโอ้ยืนระยะได้ดีมีโครงการที่ ขยายร้านขยายสาขาบ่นี่มันบ่พอกันนั่งนี่นี่
เออไหวบ่
ไหวแล้วเนาะรุ่นนี้แล้ว รถติดผมให้ก็ว่าเป็นทางเขานิคมเนาะ
นั่นแล้วยากแฮงเออ
รถมาจอดเลี่ยงกัน <laughs> คักอีหลี สุดยอดเด้
นั่นโอกาสแบบเพื่อโอกาสแบบโอกาส ข้างหน้าก่อนเบิ่งก่อนไปก่อนไปเรื่อย
ครับผม
ว่า
นั่นเห็นบ่น่ะลูกค้าเขามาอีกแล้วก็เบิดแล้วดินั่นแนวกิน
มา บ่แล้วเด้บ่แล้วเด้จังซี่
เออ
ก็มาเรื่อยๆฮอดเวลาพุ่นแล้วฮอดบ่าย 3 ฮอดเวลาฮอด5โมงแลงอะคันบ่มีนอกจากคนเพิ่นที่บ่เคยอยู่ในร้านจังว่ากันถ้ามีเพิ่นนั่งครับมาเรื่อย
เออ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 สุดยอด ครับ พี่อุดมเนี่ยเป็นคนจังหวัดใด
ๆยโสครับผม
ยะโส
ยโสธรนี่แหละบ้านเฮาอำเภอกุสุม
อ๋อ ครับผม
ครับอำเภอกุสุม
เรามาเริ่มเฮ็ดร้านอยู่นี่ตะดนไปได้แล้ว ไม่ว่าเป็นส่องไปนี่ไปสัมภาษณ์เพิ่นในส่องเพิ่นเส
โอ้ เออ เออ
เอาหาเทียท่านผู้ชมหลายๆคนหลายๆท่านเพิ่นอยากรู้นะ
อ๋อก็เปิดนานแล้วตั้งแต่อยู่รุ่นพ่อเขาเจ้าอยู่นั่นแหละเออ
ตะรุ่นพอเลยบ่
เออครับผมนั่นแหละเพิ่น
ป๊าด
ก็ปล่อยวางมือก็ เพิ่นไปอยู่บ้านก็เลยสานต่อครับผมสานต่อก็อยู่ก็หลายปี10
อืม ครับ
20ปีเพิ่นละ
ไอ้เปิดมานี่20
20กว่า
ปีแล้ว
แต่ผมมาอยู่แต่อยู่กับเพิ่นก็10ปีผมแยกออกมาก็10กว่าปี
โอ
10กว่าปีแย้กออกมา เพิ่นก็คือว่าแบบว่า ขายได้ก็ขายขายบ่ได้ก็เมียบ้านจบแค่นั้นแหละ
มันเป็นภาพบรรยากาศที่คนอังๆเสียเริ่มมีมาจากปีแล้ว
ตลอด
ตลอดเลย
ตลอดแต่ว่าใครเห็นเน้นๆมาตอนช่วงพีเอสมา
ครับ
อันที่
อืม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 
คูณ 2คูณ10คูณมาเลย
อ่าแมนแมน
เดิมที่มีตลอดปกติอยู่แล้ว
เออต้องขอชื่นชมแล้วด้วยครับพี่อีทโปงล่าง เออมันเล่ามากอะเฮ็ดให้ลูกค้าตามมาหลายเนาะเออ
มาแบบเพิ่มเป็น10เท่าเลยเหรอ
เออก็ยังร้านมาไหวกันเนี่ยตะกี้มีอยู่สองซุ่มไออีทไปปุ๊บตอนนี้เต็มเลยเลยว่าขยายร้านนั้นร้านนี้เปิดสาขานั้นสาขานี้เป็นยังบุญยังคุณครับเป็นครูบาอาจารย์อีกท่านหนึ่ง
หลายมากเลย เต็มเลย แม่น ก็ยอมรับเพิ่นอยู่หรอก แม่นของท่านหนึ่งก็คือว่า
เออครับ
ซอยให้เฮาอีกขึ้นอีกระดับหนึ่งหน่อยหนึ่ง
ครับครับ
หลายเติบเลยแหละว่าน้อยหนึ่งอ่ะ
ได้เติบได้เติบ สุดยอดเลยผมก็ดีใจน้ำไม้ได้เห็นจังซี่ปั๊บมาได้ยินแต่คนซาคนลือเสียงคนลือกันแรงเศร้าก็เพียงว่า
เพิ่นน่ะ
ได้มาชิมแล้วได้มาหอดมาถึงแล้วตะกี้ก็เที่ยวเสียนพุ่นเนาะเที่ยวฟังทนเที่ยวหยัง
ครับ
สิมาพี่ก็ต้องตื่นแต่เช้าเด้จังสิมาทันเราซอยอันนั้นซอยอันนี้สุเบิงเนาะ
แม่น
ก็บ่เป็นหยังมื้อนี้ก็บ่ได้บ่มีโอกาสได้ถ่ายคลิปมาลงนะครับเนาะเพราะว่ามื้อนี้ตาเปียกแล้วบ่ได้ถ่ายคลิปไปสู่ท่านผู้ชมเบิ่งแต่ว่าก็ไปเบิ่งในช่องอ้ายเราเลยครับผม
เดี๋ยวต้องมีโอกาสอยู่แล้วล่ะ ครับผม เออ ได้ครับได้เหมือนกันแล้วครับผม
ครับสุดยอดสุดยอดเป็น
ให้เกียรติอย่างมาก
ยกให้เป็น number one บางนาเลยครับในเขตบางนาบางพี่นี่
บางหน้าบางหน้าตาดบางหน้าตาด
ที่เด็ดเด็ดสุดแล้วครับงานครับเส้นบางนาตราดตั้งแต่อนุสาวรีย์ชัยฮอดจังหวัดตราดมีผู้เดียวแหละครับเด็ดสุดแล้ว
ว่าไปจัดไปจัดไปจัดไป
โอเคครับผมท่านผู้ชมครับครับสวัสดีครับ
จังไดกันไปไปครับผม